พี่ฮาย
พี่ฮายมีความคิดที่ตรงกับหนูเลยอ่ะ
อะไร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 
ก็เรื่อง
ความคิดอะไร
แบบว่าอยากจะ support ซึ่งกันและกันกับคนที่เรารักนะอาจจะไม่ต้องมีพิธีแต่งงานก็ได้
พี่ฮายไหนคะ
อาภาพร
<laughs>
ก็ Paper Planes สิ
อ๋อพี่ฮาย Paper Planes
ค่ะพี่นะคะคือเล่าเรื่องพี่ฮายก่อนเพราะว่าเขาเป็นไอดอลของเด็กๆแล้วก็เขาเป็นคนที่เวลาเขาสัมภาษณ์แต่ละทีเนี่ยทัศนคติเขาคือดีมาก
อืม อืม
คู่ควรแล้วกับการที่จะได้เป็นแบบอย่างให้กับเด็กๆด้วยพอรู้ตัวว่าเพลงของเขาเนี่ยโด่งดังในหมู่เด็กเขาก็เปลี่ยนรูปแบบจากชาวร็อกของเขาเนี่ยก็ต้องดูเนื้อหาในการแสดงก็ต้องดูอะไรต่างๆนานาคือเป็นคนที่ใส่ใจมากๆคู่ควรแล้วล่ะที่จะได้รับสิ่งดีๆเอาเรามายินดีกับน้องฮายนะคะคือแกซื้อบ้านหลังที่2คือแกเคยซื้อบ้านมาแล้วหลังนึงถูกไหมล่ะทำงานทำการมาหลังที่2ที่แกซื้อนี่หลังเนี้ยมูลค่า30
ค่ะ อืมอืม อืม จ้ะ จ้ะ
ล้าน
โอ้พี่ฮาย
ฮะ
แล้วคนก็บอกเฮ้ยพี่ฮายนี่คือแบบค่าตัว100 ล้านจริงนะป้า แกก็เคลียร์ให้ฟังนะคะอ่ะ
อุ้ยบ้านสวยมาก
แกภูมิใจทุกครั้งภูมิใจก็เลยเปิดบ้านไงภูมิใจทุกครั้งนะคะกับความสำเร็จแต่ละขั้นของชีวิตพวกเราก็เหมือนกันเวลามีอะไรที่เราสำเร็จขึ้นมาเราก็ต้องจงภูมิใจว่ามันเกิดจากน้ำมือของเรา
นะ
อื
แล้วเราก็จะเดินทางในแนวทางนี้ต่อไปแล้วก็จะได้สำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะ
ม
จ้ะ
โอ้บ้านเขาสวยจังเลย
คะให้ดีใจทุกขั้นตอนนะคะ
จ้ะ
ก็หลังนี้30 ล้านบาทแล้วก็พูดถึงก้าวต่อไปของตัวเองเรื่องแต่งงานแต่งการคนก็ถามเยอะ
อืม
แกบอกแกไม่ได้ซีเรียสเรื่องการแต่งงานที่เป็นการผูกรัดกันแน่นเกินไป
อ๋
อืม
มันไม่มีสเปซนะเนาะ
อ ค่ะค่ะ
แต่คุณฮายก็มีความสุขที่มีแฟนสาวอยู่เคียงข้างเป็น
นี่
partner คนสำคัญ
อืม
ที่ช่วย support กันและกันให้มีชีวิต
โอ้แฟนสวยพี่ฮาย
ที่ดีขึ้น ก็คู่ควรนะสิ
เอาแฟนสวยอะ
เพราะว่าพี่ฮายเขาแบบเนื้อในเขาสวยมากอ่ะ
อื
แฟนเขานี่คบกันตั้งแต่ก่อนที่พี่ฮายจะดังนะ
ม
จริงปะ
โอ้นานมากนะอืม
อ๋อ นั่นน่ะแล้วค่าตัว100 ล้านของพี่ฮายล่ะยังไงพี่ฮายว่า
ค่าตัวเท่าพี่เสี่ยวจ้านเลย
อุ้ย100 ล้านไม่จริงครับไม่จริงจริงๆแล้วคือ300ไม่ใช่บาทครับเอาว่ายอดวิวดีกว่า
อ๋อน่ารัก
ยอดวิวเนี่ยเป็นไปได้ครับ200 ล้านเนี่ยผมปิดบ้านได้วันเดียวเลยนะเอาเป็นว่าจะทำให้ถึงก็แล้วกันก็เราก็เปิดเพลงเด็กก็เปิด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 นะฮะก็สนับสนุนพี่เขาแล้วก็ลูกหลานเราก็บันเทิง แล้วเขาก็บอกว่าเราเป็นไอดอลของเด็กๆยุคนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ครับผมแบบสไตล์ว่าเป็นไอคอนเป็นแบบไอดอลบอยแบนด์ <laughs> พูดไปเองครับปล่อยมุก
<chuckles>
น่ารักเป็นคนที่แบบ พลังงานดีอ่ะอยู่ด้วยแล้ว
ใช่
จิตวิญญาณเราก็จะดี
จ้ะ
แบบ
จริง
รูปลักษณ์นี่ตัดสินอะไรคนไม่ได้
อืมไม่ได้
การทรงการสักอะเนาะ
เนาะ
ใช่
มันตัดสินอะไรไม่ได้เลย
จริงๆแล้วแกละมุนเหลือเกิน
สักไปยันคอนี่
เนาะ
จริง
แต่ว่าละมุนไม่รู้จะพูดยังไงเลย
โอ
จร
ละมุน
ิง
้
ละไมกับน้องๆมากถึงขั้นเคยแบบว่ามีช่วงหนึ่งที่พี่ฮายไปรับงานในผับแต่ว่าผับนั้นต้องขายนม
ขายนมด้วย
เพราะว่าเด็กๆ
เพราะว่าช่วงเวลาที่พี่ฮายไปเนี่ยต้องไม่มีเหล้าเบียร์
แฟนคลับรุ่นเด็ก แฟนคลับรุ่นเด็กไป
แล้วยังไงคนเต็มเลย
เพราะว่า
ชนแก้ว
เด็กหนึ่งผู้ปกครองสอง
ชนแก้วกับน้ำเปล่า
ถูกต้อง
เออ
ไปกันหมด
เออ
ใช่
ลูกชายแพทยังอยากเจอเลยอ่ะ
เนาะน่ารักดีอ่ะ
อืม
จริง
แฟนคลับเยอะ
ก็ สามแซ่บเขาก็เคยมีแบบ
ใช่
เด็กๆก็มาเนาะเด็กก็ปลาบปลื้มมากอ่ะ
ก็
อืม
สายฟ้าพายุนี่ด้อมเขานี่ด้อมเขา
อืม
<laughs>